ปมปัญหาว่าด้วยเรื่องการได้มาซึ่งสว ตอนนี้กำลังบานปลายครับไม่มีใครยอมใครครับและกลายเป็นปมปัญหาที่ระบาดขยายวงออกไปจากหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ มาเข้าสู่โหมดของผู้ที่ถูกตรวจสอบร้องผู้สอบแล้วพี่วี
โอ้โหเขาบอกที่สวเสียเงินต้องสู้อย่างยิบตา แล้วก็ ฟันต่อฟันหมัดต่อหมัดเนี่ย
ครับ
เพราะมันเดิมพันกันสูงมากมันเดิมพันกันสูงมากหากพลาดไปเนี่ยนำไปสู่การยุบพรรคเลยนะ
ใช่
พอยุบพรรคเนี่ย สมการทางการเมืองนี่เปลี่ยนไปเลยขั้วอำนาจนี่เปลี่ยนแปลงได้นะ
ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่อง
ครับ
พักการทำหน้าที่เฉพาะ
เฉพาะส่วน
ในส่วนการกำกับดูแล DSI วันนี้ครม.มีมติเรื่องนี้ มีมติให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอาจารย์ตุ๋ยครับ
ชูศักดิ์ศิรินนะฮะ
มาทำหน้าที่รักษาราชการแทนในการบริหารสั่งการกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ตามโผฮะ โผก่อนนี้มี2คนแต่ตอนหลังมาแรงฮะ
ใช่
ชูศักดิ์อาจารย์ชูศักดิ์
ชั่วคราวจนกว่าศาลจะวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของ คุณทวีสอดส่องครับนี่ว่าด้วยเรื่องนี้
พอถามอันนี้พอถามว่าพอเป็นอาจารย์ชูศักดิ์แล้วจะลุยเต็มที่ไหม ไปฟังคำตอบครับ
ว่าเลยครับ
นั้นครับคืออย่าไปซีเรียสอะไรมากหมายความว่าถ้าเขาทำอะไรอยู่แล้วผมจำเป็นต้อง อนุมัติอนุญาตก็ว่ากันมา ผมไม่จำเป็นต้องไปเพราะผมไม่ใช่รัฐมนตรีตัวจริง เป็นผู้รักษาการเฉยๆ
จะมีนโยบายอะไรพิเศษไปถึงDSIไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อาจารย์ขอถามย้อนนิดนึงครับอาจารย์กังวลว่าเพราะก่อนหน้าคุณทวีก็ทำเรื่องนี้ได้ถูกปัดปฏิบัติหน้าที่ของอาจารย์
ก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าเราคิดว่าเราก็ ดูว่าเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามระเบียบเป็นอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น
นี่
เป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบที่เดินไงก็เดินกันต่อ
อาจารย์ชูศักดิ์เป็นนักกฎหมายเป็นอาจารย์สอนกฎหมายอยู่ที่รามคำแหงจนเป็น อธิการบดีครับ
ใช่
แล้วมาทำงานการเมืองรอบนี้จะได้เห็นบทบาท มาดูนั่นอำนาจในการบริหารจัดการตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งกระหน่ำกันเลยครับสว20 กว่าคน
22คนนะ
ลงชื่อ ร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นี่เมื่อวันที่ 16 พฤษภาลึกลับเลยครับ
โอ้ โหวัน
ร้อนชาเลย ขอให้คณะกรรมการปปช.
ครับ
มีคำสั่งให้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนคดีเกี่ยวกับสมาชิกวุฒิสภา และขอกล่าวหา ยื่นเรื่องข้อกล่าวหาให้ปปช.ดำเนินคดีกับใครอีกตัวคณะกรรมการสอบสวนไต่สวนส่วนกลางคณะที่ 26 7 อรหันต์ของกกต.ด้วย
7 อรหันต์ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว
ใช่
เหตุผลที่ฟ้อง ยุทธนาแพรดำเนี่ยที่ดีดีเอสไอเนี่ยมีพฤติการเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเป็นเรื่องคือเรื่องจริยธรรมร้ายแรงนี่ใช้ได้ทุกเหล่าทุกครั้งเลย
บอกว่า นี่ 22 สวร้องต่อมาข้อหาของ คุณยุทธนาคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาบอกว่ามีบทบาทเกี่ยวข้องกับคดีอะไร
ครับ
คดีที่อยู่ในความรับผิดชอบดีเอสไอและดำเนินการในชั้นกรรมาธิการปรากฏพฤติการที่เป็นการแทรกแซงหรือกดดันการปฏิบัติงานของพยานบุคคลในคดีฮั้วสวครับ
โอ้ตกลงเล่นทุกดอกนะ
โอ้
ใช้ทุกช่องทางสู้ทุกยิบตา
ในหนังสือร้องต่อ
22ใช่ไหมพี่
ปปช.
ครับ
วันที่16คุณรู้ไหมใครร้องนี่ พี่วีดูดิ
เนี่ยลงชื่อนะยัง
ลงชื่อมีรายชื่อเรียบร้อยลายเซ็นเรียบร้อย
ไปดูที่ ไปดู22คน
ดูอย่างนี้ไม่มีใครรู้ผมไปถอดออกมาจากหมายเลขสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่
นี่ ดูนี้
01001 จนเลื่อยไป จน200อ่ะ
และถอดออกมาแล้ว คนหมายเลข106ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
มงคลสุรสัจจะ
ประธานวุฒิสภา
หมายเลข2พลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์
รองประธานวุฒิสภา
พี่เกรียง หมายเลข159 พลเอกสวัสดิ์ทัศนา
โอ้โห โอ้โหนี่
หมายเลข140วุฒิชาติกัลยาณมิตรบิ๊กแจ็ค
กัลยาณมิตร โอ้โห
หมายเลข086ไม่ใช่ใครลุงปราณีตเกลัม
เกลับ
อยู่ที่บุรีรัมย์
ถูกต้อง
ลายเซ็นเลข6ผมไม่เห็นไม่ระบุรายชื่อเลยกำหนดไม่ได้
แกะไม่ออก
199คุณอเนกวีรพจนานนท์
ครับ
036ชีวภาพชีวธรรม
โอ้นี่แต่ละคนนะ
148สมชายนุ่มพูน171สุเทพสังวิเศษ
1011
011กิตติศักดิ์หมื่นศรี
นี่147พลตำรวจโทสห
ส่งมหาชัย
ส่งมหาชัย
018
018จตุพรเลียงเงิน
161
สัมพันธ์ชัยวิเศษจินดาโอ้โหนี่
194
อัชรพันธ์หอมลดนี่
026
พลตำรวจตรีจัตวัฒน์
แสงเพชร
แสงเพชรโอ้โหนี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อลงกตวรกีนี่
189 นี่ เอา058
นงลักษณ์ก้านเขียว
114
พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีนะ
ยุทธนาไทยภักดี 096
พิชาญพรสิริประธานนะ
095
พลวัฒน์ตันสิริและ
104
ปานุพงษ์เต็งวงวัฒนะนี่
นี่คือ
โอ้โห22 เลย
22 คน ที่ร้องต่อปปช.ให้1ยุทธนาไพรดำหยุดปฏิบัติหน้าที่
และทั้ง22คนนี้คืออยู่ใน list ที่มีการฟ้องเรียกหมายเรียกก่อนนะนี้
อยู่ในลิสต์ ที่7อรหันต์ส่งหมายเรียกเข้าไปให้ไปการแจ้งข้อกล่าวหามาชี้แจงข้อมูลต่อกกต.ครับ
โอ้โห ครับ
สงครามเปิดศึกระบาดไม่พอครับ ตอนนี้ปัญหาหนึ่ง
ฝั่งนี้
คุณกุสุมาวตียื่นต่อกกต.เช่นเดียวกัน
วันนี้ ไปกกต.เนี่ย
ร้องให้ยุบพรรคภูมิใจไทยครับ
ครับ
เหตุเพราะว่าเรื่องฮั้วสวมีการโยงถึงเส้นเงินของใครบางคนนี่คุณกุสุมาวตีเขาเปิดศึกนะ เขาบอกเส้นทางการเงินเนี่ยโยงไปถึงนายชอ ซึ่งเป็นลูกของนายนอ โอ้โห ขณะที่นายอเนี่ยเมื่อเลือกตั้งสวเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เรียกสวที่ผ่านการเลือกเข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ผมไม่บอกโรงแรมไหนอ่านเอาเอง
อ่านตรงไหน
เพื่อให้สวเขียนใบลาออก
นะ
หากมีการทำผิดจากที่สั่งก็จะให้ยึดใบลาออกและลาออกไปเลย เพื่อให้สวอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพรรคการเมืองนั้นครับ
รวมถึงนางสสล
ใช่ คุณอนุทินร้อนชาเลยทีเนี้ยนักข่าวก็ไปถามสิคุณอนุทินเนี่ยผมไม่เคยเห็นของขึ้นนะ
ไปดูสิว่าทำไมพอถูกตั้งคำถามนี้ คุณอนุทินถึงของขึ้นถึงขั้นพูดว่าแบบโกหก และกักขระ
เขาไม่ได้อยู่พรรคผมไม่ได้เป็นลูกพรรคผมไม่ได้เป็นอะไรเขาไปเดินอยู่ในสภาเดิน ช่วงที่ปีที่แล้วก็เดินผมจำได้เดินเดินแล้วก็บอก มาดัก มาขอพูดกับผมก็ไม่พูดด้วย ที่อันนี้คือผมถึงบอกครับว่าบางทีเราเป็นคนสุภาพเนี่ย ก็โดนคนที่ กักขระทำแบบนี้
โอ้โหเป็นไงแรงไหมล่ะ
เป็นไงล่ะ
กักขระเลย
ใช่
โอ้โห
บอกว่าสงครามเรื่องฮั้วสวกำลังบานปลายจนไม่รู้จะจบที่ไหนครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นหนึ่ง DSI กับกกต.แจ้งข้อกล่าวหากับสว
ใช่
สวร้องปปช.เพื่อให้ดำเนินการกับทั้ง
ครับ
DSI และกกต.
และ7 อรหันต์
สวที่เป็นผู้สมัครสวบางคน
กุสุมาวตี
ร้องต่อกกต.ร้องต่อศาลร้องต่อหน่วยงานอื่น
ให้ยุบพรรค
เอาผิดและยุบพรรคนี่ตอนนี้บานปลายอีก ลึกลับจากกกต.และ DSI
ครับ
พี่วีลึกลับจริงๆนี่เราเห็นภาพแล้วใช่ไหมวันที่8วันที่ 9 สว
นี่ ถูกต้องล็อตแรก 55
55 ล็อตต่อมามี10คน
ครับ
ที่เกี่ยวพันกับทางการเมืองทั้งเป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองเป็นมือปฏิบัติ ล็อตล่าสุดสดๆร้อนๆพี่วี
จับตาตรงนี้ให้ดีฮะจับตาตรงนี้ให้ดีคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเนี่ยอนุมัติหมายเรียกสวกลุ่มแรกที่อยู่ในข่ายฮั้วเลือกตั้งเนี่ย90 รายเลยเหรอ
90 รายครับ
โอ้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทยอยไปถึงสวที่บ้านสวทั้งหมดแล้วครับ
เขาบอก จับตาล็อตต่อไปล็อตที่3นะฮะล็อตแรก55ล็อตที่2 10และล็อตที่3เร็วๆนี้90โอ้นี่จะหมดสภาแล้วนะ
จะหมดสภาครับ
โอ้และศึกสวนี้ไม่รู้ว่าเส้นทางสุดท้ายแล้วจะจบยังไงนะฮะดูต่อไปว่าล็อตที่3นั้นจะออกมา90อย่างที่เตรียมพร้อมกันหรือไม่ฮะเนชั่นอินไซด์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ